มาเรื่องอีกแล้วนะครับ โอ้โห แบ็คขวาฟิมปงเจ็บครับ ไม่ทันเจอนิวคาสเซิลเรื่องนี้อาร์เนอร์ชลอตอธิบายแบบละเอียด แล้วก็พูดถึงทางแก้ไขว่าจะต้องใช้ใครยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึงการแก้สมดุลเกมลิเวอร์พูลด้วยครับ อาร์เนอร์ก็ออกมาอธิบายเรื่องนี้ในแถลงข่าวก่อนเกมเจอนิวคาสเซิลวันจันทร์นะครับ รวมไปถึงสื่อบอกว่าลิเวอร์พูลยังเล็งตัวรุกที่เป็นยืดหยุ่นอยู่ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องนี้แล้วก็เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ยี่สิบสอง สิงหาคมกับผมโค้ชแอคครับ มาครับเข้ามาข่าวแรกเลยก็ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะฮะ เรื่องราวของเชเรมี่ฟิมปงนะครับ เราจริงๆเราถ้าได้ฟังสัมภาษณ์หลังเกมที่ผมทำข่าวไว้นะ ตั้งแต่วันหลังเกมบอลมาเลย อาร์เนอร์ชลอตก็บอกนะครับว่าฟิมปงเนี่ยมีอาการตึงๆที่ hamstring นิดนึง ก็เลยเปลี่ยนตัวออกกันมา ไอเราก็คิดอยู่นะ hamstring มันก็จะมันจะทันนัดหน้าไหม แต่ว่าอาจจะแค่ตึงๆก็ได้มั้ง แต่สุดท้ายเป็นการเจ็บ hamstring จริงๆครับนะแล้วก็ทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้ซ้อม แล้วก็ไม่ทันแน่ๆอาร์เนอร์ชลอต confirm ในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยจะไม่ทันแน่ๆวันจันทร์นะครับ โดยเขาบอกว่าอาร์เนอร์ชลอตบอกว่าทีมแพทย์เนี่ยคิดถูกกันมากๆเลยนะครับ ที่ตอนพักครึ่งอ่าตอนตอนช่วงเวลาผ่านครึ่งเวลาไปแล้ว เล่นไปครึ่งหลังอีกสักนิดนึงเนี่ยเหมือนทีมงานเห็นสัญญาแล้วว่าตัวนักเตะมีอาการแบบตึงๆที่ hamstring นะ ก็ปรึกษากันระหว่างทีมงานแพทย์แล้วก็ทีมงานสตาฟทุกคนอ่ะงั้นถอดออกดีกว่า เราก็เลยถอดเจเรมี่ฟิมปงออกมา ซึ่งจนถึงตอนนี้นะอาการของฟิมปงก็คือไม่ได้หนักมาก แต่ว่าไม่ทันเนี่ยเกมนิวไม่ทัน แล้วก็รวมไปถึงเกมกับอาร์เซนอลไม่ทันด้วย กลับมาอีกทีนึงก็คือหลังเบรกทีมชาติ หลายคนถามครับว่าหลังเบรกทีมชาติคือนัดไหนอ่ะก็คือสมมุติว่าอ่ะวันจันทร์ไม่ใช่สมมุติดิเรื่องจริงเลย วันจันทร์เนี้ยเล่นกับนิวคาสเซิลวันที่ยี่สิบหกถูกไหมยี่สิบห้า ยี่สิบหกแถวๆเนี้ยแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดคือวันอาทิตย์หน้านู้นเจอกับอาร์เซนอลพอเจอกับอาร์เซนอลเสร็จมันจะเป็นเบรกทีมชาติครับเบรกทีมชาติก็สองสัปดาห์แล้วก็กลับมาอีกทีนึงสิบสี่กันยายนสิบสี่กันยายนเนี่ยก็จะเป็นเกมเจอกับทางเนี่ยฮะเห็นไหมอ่าเบอร์ลี่ดังนั้นเนี่ยฟิมปงอ่ะลุ้นกลับมาเกมเบอร์ลี่ครับหรืออาจจะหลังเบอร์ลี่แต่ที่แน่ๆกับอาร์เซถึงจนถึงอาร์เซนอลเนี่ยไม่ทันแน่แต่กับเบอร์ลี่เนี่ยได้ลุ้นที่จะกลับมาอ่ะให้เข้าใจแบบสิ่งที่อาร์เนอร์ชลอตพูดตรงนี้ก่อนนะครับอ่าซึ่งอาร์เนอร์บอกว่าถ้าวันนั้นเปลี่ยนช้ากว่านี้อีกนิดนึงเช่นฝืนต่อไปอีกหน่อยยังไม่เปลี่ยนออกเล่นไปอีกสักห้านาทีสิบนาทีอาจจะเจ็บ hamstring ในระดับที่สูงกว่านี้ก็ได้ปกติแล้วฟิมปงนะเป็นนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บอ่าเป็นนักเตะที่มีประวัติอาการบาดเจ็บเป็นเชิงบวกคือไม่ค่อยได้เจ็บบ่อยอยู่แล้วแต่ว่าก็อันนี้มันเป็นเรื่องกล้ามเนื้อก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะฮะก็ถือว่าเป็นคนที่เจ็บน้อยไม่ได้ดังนั้นไม่ได้กังวลส่วนแบดลี่เองก็ปกติก็จะเจ็บประมาณซีซั่นละสองครั้งแต่ข่าวดีก็คืออาร์เนอร์บอกว่าตอนนี้คอนเนอร์แบดลี่กลับมาแล้ว กลับมาซ้อมได้วันศุกร์ไอ้วันพฤหัสเนี่ยคืออาร์เนอร์ชลอตพูดแถลงข่าววันพฤหัสนั่นแปลว่าสิ่งที่อาร์เนอร์ชลอตพูดก็คือแบรดลีย์กลับมาซ้อมได้ครั้งแรกวันพฤหัส เราติดต่างอย่างนี้เลยกันวันพฤหัสอาจจะยังไม่ซ้อมหนักมากแต่เริ่มแล้วเห็นไหมเนี่ยภาพซ้อมที่ผมเปิดเนี่ยคือภาพล่าสุดนะแบรดลีย์กลับมาแล้ว พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมว่าแบรดลีย์จะมีเวลาในการเรียกความฟิตสี่วัน ก็อาร์เนอร์ก็บอกว่าเดี๋ยวมารอดูว่าจะแบบถึงขั้นฟิตเป็นตัวจริงได้ไหมแต่ที่แน่ๆก็น่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกละถ้าซ้อมได้สี่วันก่อนถึงวันจันทร์นะฮะ นัดกับบอร์นมัธอาร์เนอร์พูดนิดนึงว่าเราซวยจริงนะฮะเราคือนั้นนั้นแบรดลีย์ก็ยังไม่พร้อมฟิมปงก็มาเจ็บในช่วงครึ่งหลังอีกทำให้ผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาเราเจ็บพร้อมกันสองคนเลยมันเป็นตลกร้ายโดยปกตินะเรามีแบ็คขวาสองอยู่ใช่ไหมตอนนี้แล้วมีแบ็คซ้ายสาม คิดดูสิแบ็คซ้ายเรามีสามตัวแต่แบ็คซ้ายเราไม่เจ็บเลยไปเจ็บแบ็คขวา มันเป็นเรื่องตลกร้ายแต่ว่าวันนั้นเราก็พิสูจน์ได้เห็นว่าเราก็มีทางเลือกอื่นๆเอาไว้ในกรณีที่มันฉุกเฉินแบบนี้จริงๆว่าแบ็คซ้ายเออว่าแบ็คขวามาเจ็บพร้อมกันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เคสที่เกิดขึ้นบ่อยหรอกแต่ว่า เรามีใครเล่นวันนั้นเราใช้เอนโดเล่นไปช่วงนึงสักพักใช้โซโบไปเล่นแล้วก็ตอนท้ายเกมเอาโกเมสลงมาซึ่งโกเมสอะความฟิต ความฟิตโกเมสวันนั้นน่ะเพิ่งหายกลับมาไม่นานก็เลยเล่นได้แค่ยี่สิบนาทีสุดท้ายแต่ว่า โกเมสก็กำลังเรียกความฟิตดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าโกเมสเนี่ยเราจะไปเร่งเรียกความฟิตเขาพูดปาดไปได้โกเมสเขาบอกเขาบอกว่าโกเมสเนี่ยเป็นคนที่ ต้องใช้เวลาแบบ สมมุติว่าซ้อมสามวันติดไม่ได้อาจจะต้องซ้อมสองวันและพักหนึ่งวันอะไรแบบนี้อันนี้คือโกเมสที่ต้องดูร่างดูแลร่างกายโกเมสต้องเป็นซ้อมหนึ่งพักซ้อมสองพักหนึ่งอะไรแบบนี้แต่ซ้อมสามวันติดต่อกันไม่ได้ อาร์เนอร์บอกแบบนี้ครับ นะอ่ะยังมีสัมภาษณ์เรื่องอื่นที่น่าสนใจด้วยนะครับนะทางแก้ไขอย่างที่บอกก็น่าจะเป็นแบดลี่ไม่ก็โกเมสแหละครับถ้าสุดวิสัยก็พวกโซโบพวก ไอ้พวกนั้นอะเล่นได้หมดนะครับเรามีนักเตะที่เล่นได้หลากหลายอยู่นะฮะก็น่าจะพอได้นะในการเจอนิวคาสเซิล ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ AIS นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครแพ็กเกจดูบอลนะแนะนำเลยกับ AIS นะครับ ก็มีราคาพิเศษนำมาฝากกันแล้วก็ได้ลุ้นของรางวัลมากมายด้วยเอาอย่างแรกเลยถ้าย้ายค่ายเปลี่ยนเบอร์ใหม่เบอร์เดิมก็ตามนะครับย้ายค่ายมาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็ได้ทั้งเน็ตของทางเนี่ย ห้าจี Max Play Premier นะครับไปใช้งานรวมไปถึงดูช่องของโมโนที่เป็นช่องฟุตบอลได้อีกสิบ สิบเอ็ดช่องด้วยนะหรือว่าลูกค้าเก่านะครับที่เป็นโปรรายเดือนหรือว่าโปรเติมเงินอยู่แล้วรวมไปถึงโปรเน็ตที่เป็นเน็ตบ้านนะครับถ้าลูกค้าเก่าของ AIS นะ AIS สาม บี บี Fiber ทรี เนี่ย ก็สมัครในราคาที่ถูกกว่าด้วยราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าและได้ดูแบบครบเลยของ Mono Max นะครับก็สามารถจัดได้เลยนะฮะนี่วิธีการก็ตามนี้แล้วก็โอ้โหของรางวัลเพียบครับดูสิ แค่สมมุติว่าสมัครดูบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ได้ลุ้นแล้วครับกับของรางวัลมากมายแล้วก็มีโอกาสลุ้นไปดู ที่ต่างประเทศด้วยดูบอลที่ต่างประเทศในปีหน้าแล้วก็สำหรับลูกค้าเก่า อันนี้พิเศษจริงๆสำหรับลูกค้าเก่าอยู่แล้วนะครับ ของ AIS บินไปดูแดงเดือดที่แอนฟิลด์ครับวันที่ในช่วงเดือนตุลาคมแต่ว่าต้องสมัครภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับก็รีบสมัครเลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับทั้งช่องทางของ AIS แล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือไปที่สาขาของถ้าเป็นเป็นเน็ตบ้านนะก็ไปที่ AIS อ่า สาม บี บี Fiber ทรี ไปติดต่อสาขาได้เลยนะครับ มาดูกันที่บทสัมภาษณ์อาร์เนอร์ชลอตกันต่อเอาที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกมนิวคาสเซิลที่กำลังจะถึงแล้วก็เรื่องที่น่าสนใจเนี่ยรวบรวมมาฝากอย่างแรกเลยอาร์เนอร์ก็พูดอย่างนี้ฮะว่าแบบเกมเจอนิวเนี่ยประมาทไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมที่เล่นด้วยความเข้มข้นสูงมากๆปีที่แล้วเจอกันสามนัด นัด ในลีกสองนัดลีกคัพนัดชิงนัดหนึ่งใช่ไหมในลีกที่แอนฟิลด์เนี่ยเราเล่นได้ดีกว่าเราความเข้มข้นดีกว่าชนะไปแต่เกมที่ บ้านนิวคาสเซิลกับเกมที่นัดชิงเนี่ยเราความเข้มข้นน้อยกว่าเจอกับความยากลำบากจริงโดยเฉพาะนัดชิงเนี่ยโอ้โหเราเจอความยากลำบากมากๆดังนั้นเนี่ยนักเตะรู้อยู่แล้วว่าการไปเยือนนิวคาสเซิลไม่ง่าย ทุกคนรู้ทุกคนกระตือรือร้นอยู่แล้วโดยที่ผมไม่จำเป็นต้องไปนั่งพูดว่าเฮ้ยไปนิวคาสเซิลต้องเต็มที่นะทุกคนรู้อยู่แล้วว่านิวคาสเซิลแบบดุดันเข้มข้นแค่ไหนนักเตะในทีมรู้อยู่แล้ว อันนี้คือประเด็นแรกนะครับดังนั้น ก็คือไม่ประมาท ประเด็นต่อมาครับการได้กราเฟนแบกกลับมาทำให้ทีมแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็จะก็ช่วยช่วยได้อาร์เนอร์บอกช่วยได้เลยการได้กราเฟนแบกกลับมาคือกราเฟนแบกนัดที่แล้วติดโทษแบนเนาะเกมกับบอร์นมัธแล้วก็ขาดไปก็เห็นผลเลยบอกว่าอย่างน้อยเนี่ย สมมุติเลย อาร์เนอร์บอกถ้าตีต่างว่ากราเฟนแบกเล่นได้เหมือนซีซั่นที่แล้วอ่ะ เอาแบบเล่นได้เหมือนซีซั่นที่แล้วเลยนะไม่ไม่ต้องดีกว่าก็เอาแค่มาตรฐานนั้น เขาน่าจะช่วยเราปิดหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าปิดลูกตั้ง ลูกโต้กลับได้ดีกว่านี้ยกตัวอย่างในเกมกับบอร์นมัธที่เราเสียประตูเนี่ยเราโดนบอร์นมัธโต้กลับจากแดนของบอร์นมัธอ่ะแล้วก็โต้ไปจนถึงหน้าบ้านเราแล้วก็เซเมนโยก็ยิงลูกลูกตีเสมอ สองสอง อ่ะ โดยที่ไม่มีใครซ้อนตรงกลางตัดเกมเลยเหลือแค่ฟันไดกับโกนาเต้อยู่ข้างหลังสองคนนะ เรามีกองกลางเชิงรุกวันนั้นอาจจะมากไปแบบคนที่เป็น คนที่ใจแม่งชอบเล่นเกมรุกอะที่ไม่ใช่ตัวที่เป็นเล่นเกมรับอะมันก็เลยแบบ ขาดตัวมามายืนรอจริงๆวันนั้นมีเอนโดนะแต่บังเอิญเอนโดเติมเข้าไปในกรอบไงไม่ได้อยู่รอซ้อนข้างหลังไง วันนั้นมันก็คือการจัดการการยืนแหละครับ ซึ่งอาร์เนอร์ก็บอกว่าถ้าวันนั้นเนี่ยเปลี่ยนกาเฟ มีกราเฟนแบกอยู่ในสนามไม่แน่อาจจะมีคนคอยแบบปิดพื้นที่ตรงนั้นไม่ให้คู่ต่อสู้สวนมาได้ ทีนี้นักข่าวก็ถามจี้เพิ่มแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยมันดูขาดสมดุลใช่ไหมแบบการเล่นเกมรับมันไม่มีคนตัดอะ ที่ผมผมก็เคยทำบทวิเคราะห์ไปแล้วนะไปดูย้อนหลังกันได้ในโค้ชแอคทอล์กของเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะฮะ ผมก็เอาภาพนี้มาเปิดให้ดูแล้วสิ่งที่อาร์เนอร์พูดอาร์เนอร์ก็พูดเหมือนที่เราที่ผมพูดกับเพื่อนๆเลยนะอาร์เนอร์ก็บอกว่าเนี่ยเราเราต้องเข้าใจเลยที่โดนคนวิจารณ์เรื่องเกมรับนะในเกมกับบอร์นมัธเพราะมาตรฐานที่เราเคยทำไว้มันสูงมากถ้ามาลงลึกกันเนี่ยอย่างที่บอกเลยลูกแรกเราโชคร้ายเราไปเสียบอลในจังหวะที่ไม่ควรเสียโซโบไปตอกส้นแล้วเสียบอลโดนโต้ พื้นที่เปิดมากเกินไป ส่วนลูกที่สองเนี่ยพื้นที่เปิดมากเกินไปเช่นกันเขาใช้คำนี้พื้นที่เปิดมากเกินไปมันก็คือการยืนที่มันขาดสมดุลหรือการเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษมากไปโดยที่ไม่มีตัวคอยรอซ้อนโต้กลับ อ่ะลองดูสิไม่มีใครมองเซเมนโยไม่มีใครมองอะไรเลยก็คือปล่อยให้เขาโต้แบบ ง่ายๆเลยเห็นไหม ไม่มีใครคอยประกบอ่ะเออเอาว่ากันง่ายๆหรือยืนในตำแหน่งที่รอซ้อนพื้นที่ตรงนั้นไม่มี ซึ่งอาร์เนอร์ก็บอกว่าเพิ่งพูดเรื่องกราเฟนแบกไปเมื่อสักครู่นี้ถ้ามีกราเฟนแบกอยู่น่าจะช่วยได้ดีขึ้น สำคัญคือเราต้องหา balance นะอ่าอาร์เนอร์บอกนะเราต้องหา balance หาสมดุลในการเติมเข้ากรอบเขตโทษให้ถูกต้อง หรือยืนตำแหน่งให้เหมาะสมเช่นประตูที่เราขึ้นนำสามต่อสองที่เคียซ่ายิงเนี่ย โจนโฉบช็อตนั้นเนี่ยถูกต้องอันอย่างเงี้ยถือว่าเติมเติมได้ถูกช็อตเติมเข้าไปทำให้กดดัน ในด่านคู่ต่อสู้ได้ นะและจังหวะต่อมาบอลก็กระดอนมาเข้าเท้าเคียซ่าเคียซ่ายิง volley เข้าไปแต่ในจังหวะที่เราเสียประตูย้อนกลับไปเรายืนกันในกรอบแบบไม่สมดุลเราเติมกันเข้าไปมากเกินไปแล้วมันไม่มีตัวซ้อนเนาะอันเนอร์ก็พูดประมาณนี้ซึ่งเรากำลังแก้ไขเรื่องนี้กันอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราน่าจะได้เป็นคู่กลางนี้แหละเป็นแม็กก้าคู่กับกราเฟนแบกอาร์เนอร์พูดแบบนี้เลย ก็น่าจะสมดุลแล้วก็ดียิ่งขึ้นเราต้องแก้ไขปัญหาเกมโต้กลับให้ดีกว่านี้ อ่าอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ในไลฟ์วันนั้นครับว่า อืม โค้ช เขาก็เห็นเราบางทีก็เห็น โค้ชไม่ได้โง่ไปกว่าเราโค้ชฉลาดกว่าเราอยู่แล้วขนาดเรายังเห็นเลยทำไมเขาจะไม่เห็นใช่ไหมครับแต่การแก้ไขมันกับการแค่ว่าพูดว่าเราเห็น แก้อย่างนั้นอย่างนี้สิกับคนที่ทำมือลงมือทำจริงๆอ่ะมันก็คงมีความยากง่ายต่างกันก็กำลังแก้อยู่ก็ก็เห็นแหละครับนะ ทีนี้ เสริมเรื่องเคียซ่าแล้วกันนะครับอาร์เนอร์พูดถึงเคียซ่าไว้น่าสนใจมากๆอาร์เนอร์บอกว่าตอนนี้เขามองเคียซ่าเปลี่ยนไปมองเป็นคนที่ ดีอ่ะเออแบบสามารถสร้างความแตกต่างได้แล้วล่ะด้วยร่างกายที่ดียิ่งขึ้น อาร์เนอร์บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยความฟิต ตอนที่ย้ายมามันคือปัญหา ความฟิตระหว่างซีซั่นของเคียซ่ามันคือปัญหาการที่เขาเริ่มต้นย้ายมากับเรามาก่อนโดยที่ไม่ฟิตอ่ะเพราะว่ากับยูเวนตุสไม่ยอมให้ซ้อมมาก่อนเนี่ยความฟิตก็ตามหลังบวกกลับมาไม่นานและดันมาเจ็บยาวไปช่วงเวลาหนึ่งอีกทำให้การปรับตัวเข้ากับจังหวะของพรีเมียร์ลีกอ่ะ ก่อนหน้านี้เคียซ่าทำไม่ได้ นะเกมมันเข้มข้นเกมพรีเมียร์ลีกเข้มข้นแล้วก็เรากำลังลุ้นแชมป์กันอยู่เราก็ไม่สามารถส่งเคียซ่าลงไปได้แบบมั่วซั่วนะถ้า เขาฟิตเขาพร้อมมากกว่านี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะสมมติร่างกายดีเท่ากับปีนี้ เขาคงมีโอกาสลงเล่นมากกว่านี้เมื่อปีที่แล้วแต่แต่แต่ณตอนนี้ ถ้ามาพูดกันถึงปัจจุบัน ผมมองว่าเคียซ่าแตกต่างไปจากซีซั่นก่อนเยอะเลยล่ะอาร์เนอร์พูดแบบนี้เลยนะครับมองว่าเซียซ่าเคียซ่าต่างจากซีซั่นก่อนไปเยอะเลยเราทุกคนเห็นแล้วว่าเขาลงมาสร้างความแตกต่างได้ในเกมเจอกับบอร์นมัธและตอนนี้เราก็มี option แนวรุกข้างสนามอยู่สองคนก็คือนะตัวสำรองนั้นก็คือมีเคียซ่ามีริโอเอ็นกูโมฮานะเด็กสิบหกปีซึ่งริโอเองตอน pre-season ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแต่ผมเลือกเคียซ่าลงไปก่อนเพราะผมมองว่าผมต้องการประตูผมเลยส่งกองหน้าเคียซ่าลงไปเล่น แล้วก็ทำได้จริงๆอย่างที่ เราคาดหวังก็คือเคียซ่าทำได้ นะ อ่ะ ต่อมาครับพูดถึงเลโอนี่หน่อยฮะอาร์เนอร์พูดถึงเลโอนี่ นะนักข่าวก็ถามอาร์เนอร์บอกว่าเลโอนี่เนี่ยเป็นเด็กที่หน้าตาดีเลยนะเหมือนกับคนอิตาเลียนส่วนใหญ่นั่นแหละเป็นเด็กหน้าตาเป็นเป็นคนหน้าตาดีเขาลงซ้อมกับเราเนี่ยไปแล้วสาม session ถ้าคุณมองว่า ค่าตัวของเขายี่สิบหกล้านปอนด์เป็นค่าตัวที่ไม่เบาเลยใช่ไหม คุณก็คงต้องคาดหวังว่าเขาเนี่ยจะมีความเป็นผู้ใหญ่เกินอายุอ่าสิบแปดแต่ราคาขนาดนี้มันก็ต้องมันก็ต้องเกินอายุอ่ะใช่ไหม และนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นเออใช่เขาเกินอายุจริงๆ เขาย้ายมาร่วมทีมเราในวัยสิบแปดปีแต่เขาเล่นกับเพื่อนร่วมทีมใหม่เนี่ยเขาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ไป สองสาม session สามวันก่อนอันเนี้ย นะ อ่าอังคารจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยซ้อมมาตลอดเนี่ยเราเห็นเลยว่าเขาซ้อมได้อย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นเลยว่าเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่และมีความเร็วแล้วก็เล่นบอลกับเท้าได้อย่างมั่นใจด้วยใช่แล้วนะอันนี้บอกใช่แล้วครับมันมีเหตุผลที่เราจ่ายค่าตัวในระดับนั้นเพราะเรามองว่าเขาเป็นนักเตะที่อายุยังน้อยและมีอนาคตที่สดใสสาม session ที่ซ้อมกันไปก่อนหน้านี้ดีมากๆเขาย้ายมาอยู่กับทีมนี้นะแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่แรกนะ รู้สึกผ่อนคลายเพราะว่าเรามีกลุ่มนักเตะที่ดีที่แบบสร้างบรรยากาศในการอยู่ร่วมกันที่ดีอยู่แล้วทำให้เส้นทางการเริ่มต้นของเลโอนี่เชื่อว่าจะสวยงามแล้วก็ สามารถปรับตัวได้อย่างไม่ยากอันนี้ที่อาร์เนอร์พูดเอาไว้นะฮะ อ่าก็มีหลายคนบอกโหหน้าเลโอนี่มันเหมือนนี่ว่ะ ซูเปอร์แมนภาคใหม่เหมือนไหมอุ้ยคล้ายๆอยู่นะดูแบบดูแบบชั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 บนึกว่าคนเดียวกันน่ะ ซูเปอร์แมนภาคใหม่ไปดูกันยังฮะเนี่ยเหมือนเลยหน้านะโอ้โหมันหล่อจริงนะอย่างที่อาร์เนอร์บอกว่าหน้าตามันดูดีนะฮะ อ่ะทีนี้เรื่องตลาดซื้อขายนิดนึงแล้วกันนะครับ อาร์เนอร์บอกนะครับว่า เอ่อผมคิดว่า ช่วง ช่วงสองตลาดช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่คึกคักแบบว่าโอ้โหตุ้มตามตุ้มตามขนาดนั้น เอ่อเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นแบบเช่นสอง สองสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อตุ้มตามตุ้มตามแบบเหมือนที่ผ่านมาเนี่ย มันก็แปลว่าผมไม่ happy ในขุมกำลังแต่ไม่ใช่ผม happy ในขุมกำลังตอนนี้มากๆผมมีตัวเลือกในแต่ละตำแหน่งอย่างน้อยสองตำแหน่งอยู่แล้วทว่าในตลาดซื้อขายเนี่ยนะ ถ้าเกิดเราเจอใครสักคนหนึ่งที่สามารถเข้ามาเสริมได้สักตำแหน่งหนึ่งแล้วมันทำให้ทีมดีขึ้นได้เราจะทำแต่คนคนนั้นต้องพร้อมย้ายแล้วก็แล้วก็ดีพอที่จะทำให้ทีมดีขึ้นด้วยนะเราจะทำแน่แต่เรากำลังเสาะหาสิ่งนี้ในตลาดอยู่ เกี่ยวกับเรื่องนี้มันไปตรงกับที่ทาง Sky Sport รายงานนะครับเนี่ยสองนักข่าวก็คุยกันนะผมไม่รู้จักชื่อหรอกแต่ว่ามันอยู่ในช่องของ Sky Sport ก็ Sky Sport ก็ถือว่าเป็นสื่อใหญ่ก็ฟังได้ เขาบอกว่าเขาก็บอกนะครับว่า ตลาดเนี่ยมันยังไม่จบนะแม้ว่าอาร์เนอร์ชลอตจะบอกว่าเนี่ย ลิเวอร์พูลพอใจในขุมกำลังที่มีแต่จริงๆแล้วลิเวอร์พูลอ่ะไม่ได้มองแค่อีซัก คือได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะอีซักอ่ะแต่อีซักเนี่ยคือมองเป็น number nine มองเป็นกองหน้าใช่ไหมฮะแต่ลิเวอร์พูลยังมอง นะ not just a striker แต่ลิเวอร์พูลมองไปที่ attacker attacker มันแปลว่าตัวรุกนะฮะ ตัวเข้าทำตัวรุก แต่ striker มันแปลว่ากองหน้า ดังนั้นอ่ะต้องตีความเขาว่า attacker เขาบอกว่าลิเวอร์พูลมองไปที่ attacker ที่สามารถเล่นเป็น as a nine as a winger as a ten ก็คือสามารถเล่นเป็นหมายเลขเก้าเล่นเป็นปีก เล่นเป็นเบอร์สิบหน้าต่ำอะไรได้ ก็คือเป็นเป็นตัวรุกสักคนหนึ่งนะ someone that can play in multi multiple position เป็นตัวรุกที่สามารถเล่นได้แบบหลากหลายตำแหน่ง ยืดหยุ่น นี่คือพาดหัวที่ผมพาดหัววันนี้ก็คือลิเวอร์พูลมองหานักเตะที่เล่นแนวรุกได้ยืดหยุ่นด้วย ซึ่งเท่าที่ผมมองตอนนี้นะ ถ้าลงทุนเลยยืดหยุ่นต้องไอ้ตัวนี้เลย แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน เพราะกระแสข่าวก็ยังสวนกันอยู่ มีส่วนหนึ่งที่บอกว่าเริ่มให้เอเจนต์มาพูดคุยแล้ว แต่ก็มีส่วนที่เขาก็ปฏิเสธบอกว่าไม่จริง ตัวโรดริโก้ยังอยากอยู่มาดริดต่อ ยังมีความกระตือรือร้น ยังมีความกระหายที่จะอยู่แย่งตำแหน่งในซีซั่นนี้ที่มาดริดต่อ เพราะมีความสุขดีกับมาดริด เห็นไหมมันก็ยังมีสิ่งที่สวนกัน แล้วผมก็เลยยังไม่สามารถฟันธงเพื่อนๆได้ ส่วนเรื่องอีซักก็ต้องติดตามกันต่อครับ ตอนนี้นิวคาสเซิลก็อ่ะอีซักยังซ้อมเดี่ยวอยู่นะครับ สั้นๆเลย แล้วก็ตอนนี้หัวหมุนอยู่นิวคาสเซิลกำลังหากองหน้า วิซ่าก็ยังไม่คืบหน้า แต่ว่าก็มีความคืบหน้าไปกับอีกคนนึงก็คือเจอร์เกนสแตนแลเซนนะครับของกองหน้าของวูฟก็คือต้องบอกก่อนว่านิวคาสเซิลเขาอยากได้กองหน้าสองตัวไม่ได้อยากได้คนเดียว ตัวนี้ก็กำลังผลักดันอยู่ประมาณ หกสิบ ล้าน แล้วก็มีข่าวจากโรมาโน่บอกว่าติดต่อไปหาเอเจนต์ของแจ็คสันด้วยเมื่อไม่เกิน สอง วันที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยตอนนี้นิวคาสเซิลก็กำลังหัวหมุนกับการหากองหน้าอยู่ เราคงต้องติดตามต่อไปแบบรายวันนะครับ ฝาก เอ เอส ไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากสมัครแพ็กเกจดูบอลกับ เอ เอส มีโอ้โห ทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะแพ็กเกจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปดูได้แล้วก็อย่างที่บอกลุ้นของรางวัลมากมายแถมลุ้นดูไปดูบอลที่ประเทศอังกฤษด้วย แค่สมัครดูบอลกับทาง เอ เอส ตามนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน